ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ เรามาอยู่กับ Battlefield 2042 นะครับผม เป็นเกม ที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอคอยมาแต่เป็นเกมฟรีนะ ฟรีแค่วันเดียวก็คือสิ้นสุดในวันพรุ่งนี้นะครับผมวันที่ 10 นะครับผม เราจะมาลองเล่นกันนะว่าผมไม่ได้ซื้อมาผมเลยต้องรอวันนี้ นะพอดียังไม่ค่อยมีเงินซื้อเกมเท่าไหร่นะครับผม มา Orbital อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ Conquest B Favichel เราเรียก ยานพาหนะอันนี้น่าจะเป็นชุดแต่งปืนนะครับผมสามารถแต่งภาคนี้สามารถแต่งปืน ในระหว่างช่วงการรบได้เลยเป็นยังไงเอ่ย มันจะเลือกเป็น นี่ support เหรอ จะเลือกเป็น Assault กันเลย โอเคปืนจะมี อ๋อนี่จะเป็นปืน Assault Flak Grenade อันนี้คือ Block Sensor อันนี้ Flak Grenade Gadget Ammo C5 อ่ะ ผมเอานี้แล้วกัน เอายาแล้วกันนะ Deploy เลย ขอ Deploy ใกล้ๆก่อนวิ่งเล่นโอเค ว้าว
They have command of Foxtrot sector.
โอ้ โหนี่ขนาดตัวเบต้าเนี่ยผู้ชม ภาพสวยมาก
Will take every sector if they aren't stopped.
โอ้โห ภาพสวยจัดแต่เกมอาจจะกระตุกนิดหน่อยนะครับผมอาจจะมีผลมาจากที่เป็นเบต้านะครับผม ไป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  โอ้ตอนนี้ให้เราน่าจะเป็นภารกิจยึด ด่านโอ้ ตัวทำไง ไปไปไป แล้วขอแต่งปืนหน่อยโอ้จะเป็นอย่างนี้เลยผมขอใส่เป็นดับตัวนี้แล้วกันแล้วก็ เป็นตัวนี้แล้วก็แม็กเป็นขนาดL แล้วกัน นี่คืออะไรเริ่มจับอันนี้แล้วกันนะไป ว้าวโอเค ไหนต่อโอ้โอ้โอ้ โอ้ไป เพื่อนไป โอ้แมปมันใหญ่มากเลยนะคุณผู้ชม โอ้
American forces have taken Delta sector.
แมปมันใหญ่มาก B คือ อ๋อเป็นการเรียก อะไรสักอย่างเนี่ยเหรอ Ranger Area Recon อะไรเนี่ย โอ้ยยังไม่เรียกแล้วกันนะผม เดี๋ยวดูเผื่อเอาไปใช้ในตอนนี้เรากำลัง จะไปยึดอยู่อีก2จุดโหแมปใหญ่มาก หมายเลข3คือใช้อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมขอลองก่อนนะ ใช้อะไรหมายเลข3โอ้มันเป็นเหมือนปืนนี่ครับ ยิงไม่ได้ยิงไม่ถึง ทำไมยังไม่ถึงไกลไปอ๋อต้องให้มันขึ้นแบบสัญลักษณ์นี้ก่อน โอ้ มี reload ไหมโอ้อ๋อเครื่องบินครับ อ๋อมันมี reload ของมันอยู่ G ปา C คือวางยานะครับผมโอเค ไปนี่คือ เพื่อน ข้างหน้าโดนยิงครับ ปา flak grenade ไปก่อนอุ้ย อุ้ยใคร เฮ้ยโอ๊ย มันขับรถก็มา โอ้โห โอ้มีชุบด้วยนะครับ เรากดคลิกไว้เพื่อเป็นการชุบนะครับผม ยังไง ชุบไหมเพื่อน support มาชุบแล้วครับ เราจะชุบแบบไหน โอ้ สุดยอดครับ การชุบแบบปั๊มหัวใจ ปาระเบิดไป อุ๊บ โอ้โหกด shift แล้วกด C สไลด์ นี่ไงล่ะ นี่เริ่มมัน ไป อุ้ยโดนยิง โดนยิงจากไหน อู้ sniper แน่เลย โอ้โหเอสเซาครับ เซายิงผมโอ้ตรงนี้คงไม่มีเพื่อนมาช่วยแล้วละตายเลยดีกว่า ตายเลยยังไงเนี่ยอ๋อ spacebar โอเค เอา เนี่ยผมอยากอันนี้คือ Engineer Recon Support เก็บผมเอาอันเดิมเนี่ยแหละครับอันนี้จากจุดนี้โอเคไปเพื่อเราเกิดนะพอดี โอ้ อุ๊บโดด โอ้ตายสองอุ้ย ตายอู้ ตายเลยอ่ะ มาช่วยเราไหม นี่นะครับเราเกิดไกลเกินครับ กั้นใจตายเลย ดับเลย ใกล้สควอตเราใกล้ที่สุด ตรงนี้ไม่มีครับอันนี้เราก็โถมมาถึงจุดนั้นอยู่ไม่มีรถ มีเครื่องบินอันนี้คือ โอ้เป็นเครื่องบินอันนี้มีรถครับผม เอ้ยผมขอลองนั่งรถหน่อย อันนี้คือมันเปลี่ยน มุมมองได้ไหมเอ่ย ผมมันกดตัวไหนนี่ อ๋อ อันนี้คือรถถังฝ่ายตรงข้ามอุ้ย หลบมาหลบมาหลบมา ระเบิดไป ระเบิดไป เรากำลังยึดที่2อยู่ครับ เรากำลังยึดอยู่เราอยู่ในเขตมันอยู่ครับ มีรถถังมีรถถังมีรถถัง เป็นไง มีคนมาขวางครับ มีคนมาขวางอุ้ยเจอแล้วผมเจอแล้ว อุ้ย โอ้โห ตายทันที เอมี่ ปล่อยตายเลยครับ เราจะไป ในส่วนไหนนี่เนี่ยโอ้ C1 C2 ครับ โอเค ไปในส่วนตรงนี้ เฮ้ยยังไงมันโดดลงมา โดดลงมามันโดดลงมา สองก็คือที่สอง เฮ้ยนั่นไง โอเค โอ้ ก่อนครับรถก่อนวางยาวางยา โอเค โอ้เดี๋ยวเลย โอ้ โอ้เยอะเยอะโอ้โหเยอะ รีโหลด <laughs> คืออะไร คืออะไรเพื่อนตายแล้ว
Taken Charlie sector.
ไม่มีคนช่วยเราแล้ว
We need to secure more sectors before the whole map falls.
B1 sector ตอนนี้โดนยึดหมดเลย เกิดตัวไหนดี B1 เกิดตัวนี้แล้วกันครับเพื่อนกำลังบวกกันอยู่เข้า B1 ให้ได้ โอ้นี่มันตึกครับ อันนี้มันตึกมันตึกมันตึก อันนี้คือ ว้าว โอ้โห เราจะขึ้นไปยังไงเนี่ย เฮ้ย โอ้ยทำไมผมยิงได้กากขนาดนี้ โอเค ผมเห็นอยู่จากฝั่งซ้ายมือ มีหนึ่งตัว ไหนแล้วไม่ใช่โทษทีเพื่อนโอ้นั่นคือ ล่มของใคร อ๋อล่มทีมเราครับ เราจะ ไปทางไหนกันต่อเพื่อนไปทางไหนกันบ้างเดี๋ยวยิงชูดโอ้ พอเปลี่ยนเป็นปืนปุ๊บมันหลุดทันที อ๋อเป็น V คือปรับโหมดในการยิง ก็จะเหมาะกับการยิงระยะไกล มันมี ที่อยู่ โหมันแบบว่าแมปมันกว้างใหญ่น่าดูครับ เฮ้ย เจอแล้ว ปรับโหมด
We have complete control of Delta Sector.
โอเค อุ๊ยเกือบตายเว้ย อะไรเนี่ย กัน on the blocks โอ้โหยิงซ้ำยิงซ้ำ ผมว่ามันน่าจะปรับโหมดได้นะ ปรับว่า มันปรับยังไงเอ่ยผมอยากจะรู้อยู่เหมือนกันฮะ โอเคลงมาผมจะลงไปตรง นี้มีส่วนของนี่เพื่อนเรากำลังไป โอเคครับ ไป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  ไปเพื่อน โอเค ข้างหน้ามีหนึ่งตัวครับ เป็น sniper ด้วยครับ โอเคแตก เราก็จะตายเหมือนกันอุ้ยเชี่ย หิวเลือดก่อน ปรับเป็น full auto ฮะ โอเค ไหนอีก มีคนอยู่อยู่ครับ ไหน ไหนกัน ไหนเอ่ย ตรงไหน โอเคหมดแล้วครับตรงจุดนี้เรากำลังยึดอยู่ โอ้นี่เป็นเหมือนคล้ายๆปืนก๊อกเลยฮะ อ๋อเราไม่ต้องกด shift ค้างเหมือนภาค Battlefield V เลยนะ เมื่อเรากด shift มันก็จะวิ่งเรากด W ได้เลย ยึดครับเราทำการ capture ก่อนครับตอนนี้F1 แล้วมีอะไรให้เราเก็บบ้างไหม คล้ายแบบเป็น supply อะไรแบบนี้
Conquest proceeding. We now control most of the map.
โอเคเราก็ยังยึด F1 อยู่ครับ โอเคเรายึดสำเร็จแล้ว
US forces have captured Foxtrot sector.
สำเร็จแล้วพวก มีรถไหมเนี่ย ไปยึดตรงจุดไหนต่อ squad เราแบ็กแจ็ค กด Tab จะเป็นการดูไอ้นี่นะรู้สึกเหมือนจะดูได้แค่เฉพาะทีมเราหรือเปล่า กับ squad เราผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เรารีบไปดีกว่า เอ้ยเราก็มีนี่ทำไมเราไม่ยอมใช้ เราก็มีโอ้โห โอ้หน้าปีหอครับ เพื่อนเรายิงสนับสนุนอยู่ใช่เพื่อนเราหรือเปล่า อันนี้ผมว่าไม่น่าใช่ว่ะ นี่ไงฮอมัน ฮอมันนั่นก็ฮอมัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จุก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  จุกจุกโอ้ไม่โดนเลย ไม่โดนเลยปรับหัวโตก่อน ข้างหน้ามีหนึ่งตัว ข้างหน้ามีอีก เฮ้ย ชิบ ชิบปาระเบิดไป ปาระเบิดไป โอ้ย โห ทำไม ขึ้นให้ reload อีก ตายแล้วยังขึ้นให้ reload อีก เราไปทางไหนกันต่อ เพื่อนเราอยู่ตรงจุดนี้ไปทางจุด ไปทางนี้ดีกว่าครับ มีจุดยึดให้เราใกล้ๆอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยซ้ายขวา ไม่น่าเกิดมาเลย แก่นี่ยิงผม แก่คนนี้โอ้โหมันหลับตายิง หลับตายิงข้างเดียวด้วย อุ้ยปล่อยตาย อ๋อเปลี่ยนปืนมานั่งดีกว่าต้องเปลี่ยนมั่ง ต้องเปลี่ยนกันบ้างครับ เป็นนี่ดีกว่า sniper นี่ sniper ครับ แฟนแกนเน็ต เจ็ด ครับผมเราไป sniper กันบ้างดีกว่า เอา อุ้ย อุ้ย ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเกิดมาตาย
Stop the U.S. forces from conquering every sector.
โอ้มันเกินไปหรือเปล่า ไม่ได้ทำอะไรเลย ตายแล้วอ่ะ
Enemy forces have cost us half our resources.
กด F1 สพาวได้ไหม respawn time โอเค ตกแต่งปืนก่อนเอ้ย scope นี่ silencer mag L นี่แหละครับ sniper ไปมีคนยึดจุดเราอยู่ โอ้ sniper เป็นโดรนเหรอ คนยึดจุดเราอยู่ครับ อุ้ย อุ้ยแรง แรงโยนยาก่อน แรง อยู่ไหนเอ่ย เรายึดจุดได้แล้วครับ ตอบเลยโอ้โห มันอันนี้ใช้ไงเนี่ย <laughs> สเปดปิด E M P looking ไหน มันต้องใช้ยังไงเอ่ย
We have captured all of Delta sector.
อ๋อซูมเหมือนจะเป็นการดูนะครับว่ามีศัตรูอะไรอยู่รอบอะไรประมาณนี้หรือเปล่านี่ครับมีฮออยู่นี่ไง เดี๋ยวเราจะไป จุดนี้เก็บปิดเลยครับ การรีโหลด มันยิงแล้ว โอเค ขึ้นยังไง อ๋อขึ้นรถมันก็จะเปลี่ยนมุมมองให้ทันทีอย่างเงี้ยเหรอ E โหดอ๋อ C camera อ๋อใจเราเป็น C เอ๊ะเพื่อน ปิดเพลงปิดเพลง ปิดเพลงได้ไหมเนี่ย โอ้โหมีหยุดนี่ ออกดีกว่าครับ ผมโอ้ย จะโดนลิขสิทธิ์ อุ้ย ตายโอกากมากเลยเล่น sniper เปลี่ยนมาเปลี่ยน Engineer Boris กา Boris Marksman SMG ดีกว่าครับ อ๋อผมถนัด Assault มากที่สุดแล้ว อ๋อมันมีเป็นชุดเป็นแพ็คอย่างนี้ได้ครับผมเป็น Assault Backpack ดีกว่า โอเคเป็นอะไรอย่างนี้ละ ว้าว ทำไมมัน อยู่ในตึก แบบนี้ มองไม่ออกเลยว่าอ๋อขึ้นยืนข้างบนเหรอ ตามเพื่อนไปครับตามเพื่อนไป เฮ้ยใครยิงวะ ยิง มันยิงขึ้นไปได้ไหม ยิงขึ้นไปได้ครับ ซุ่มอะไรอยู่นี่ <laughs> ซุ่มอะไรอยู่ตรงนี้ ซุ่มอะไรแบบนี้แล้วก็ มันอยู่โอ้ชั้นบนสุดเลยเหรอ ขึ้นไปยังไงขึ้นไปยังไงได้อีก โอเค เฮ้ยจุ๊บ ใช้ได้ครับใช้ได้ อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ทำไมเริ่มเป็นอย่างเงี้ย ฮะ โอ้ เฮ้ย เอา โยนยาทำไมหามุมก่อนปึ๊บ เอาเอ้ย โอ้ย โอ้ย ขึ้นยังไงอ่ะขึ้นไม่เป็น มันไม่ใช่ มันอยู่บนสุดเลยครับน่าจะอยู่บนดาดฟ้าผมว่า
American forces have taken Foxtrot sector.
เอามีล่ม โอ้โหมันยิงกันหน่ำเลยครับผม ดีสองเรากำลังโดนยึดอยู่ จะต้องยิง ไปครับไปครับดีสองเรากำลังโดนยึดเอ้ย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  กดแซดบอบ จียิงไปจากตรงนี้ ปาไป ยิง เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ เหมือนหมาเลย อุ้ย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  อุ้ย
We have taken command of
อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันอะไรยิง เหมือนหมาเลยครับเมื่อกี้เนี่ย วางยา เฮ้ยจุ๊บร้อย เห็นครับตรงนี้ ว้า นี่คืออะไรอ่ะ Enemy Lost Center มีครับยังมีเหลืออยู่ หมานี่หมาใคร โอ้ยโอ้ยโทษทีเพื่อน อ๋อเห็นจะเป็นการเรียกหมานะครับ เรียกมั่งเรียกไงผมเรียกถูกปะ ผมเรียกมาถูกปะเนี่ย Unavailable Unavailable โอเค น่าจะใช้ไม่ได้ เฮ้ยข้างหน้ามี โอเค เย็นเย็น เย็น จะเป็นคล้ายสารอะไรสักอย่างแต่ละตอนนี้ โอ้อยู่ไหนเจอแล้ว โอเคตายหมดแล้วครับ ไปจุดอื่นต่อกันเลย ทำไมเป็นเยื่อแข็งแล้ว ผมจะยิง ยิงไม่ถึง ชู ชูอ๋อโอ้เสียเวลามากเลย
We need to secure more sectors before the whole map falls.
เอ้ ย ลืมแต่งปืน เยี่ยมเฮ้ยนี่ดีกว่า เฮ้ยนี่ ไม่โอเค แต่งปืนเรียบร้อย มีดอท ใครมันยิงอะไรอยู่ตรงนั้น
American forces have occupied Echo Sector.
วะ จะเอ้ยตายแล้ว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 เอ้ยทำไม เพื่อนเราเหยียบมันตายไปแล้วครับ เพื่อนเราเหยียบมันตายไปแล้ว ยิงระยะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ อะไรอ่ะเอาตายแล้วเอ้ย โอ้รถเพื่อนเราเองครับ เราต้องเข้ายึดจุด F1 ครับ เพื่อนไป จุดผมเราจะมองไงอ๋อ USRU อ๋อของเราโอ้แต้มมันจะชนะเราแล้วครับ แต้มเราน้อยกว่าทีมมันเยอะเลยครับผม ผมเจอแล้ว เฮ้ยเจอแล้ว โอ้โอ้โอ้เอ้า สุดหมด โอ้โห เอาเพื่อนกันเรามาชุบเลย ไม่น่ารีบตายเลย เอามันดีดีกว่าครับ เพื่อนกำลังมาชุบเลยเกิดนี้เกิดตรงนี้อยากเกิดตรงนี้อยากลองโดดร่ม โอ้โห โอ้ยเครื่องบินใกล้พังแล้วครับ super high อุ้ยโดดเลย นี่ โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บลงฉีกถุงเลย มันสไลด์ยิงมันสไลด์ยิงมันสไลด์ยิง สไลด์ยิง ตรงจุด ยังเหลืออยู่ เหลืออยู่ตรงไหนอีก โอเคโอ้ย ยังมันครับ เก็บหมดอุ้ย เพื่อนเราใช่ไหม เหลืออยู่6-7 นัดไอ้เรายึดได้แล้ว ยึดได้แล้วเรายึดได้แล้ว ภาพสวยมากครับโอ้ยโอ้ยอุ้ย ตัวระเบิด ตายเลยมันขึ้นมากันอีกแล้วเพื่อน มือยึดได้ไม่ทันไรโดนยึดคืนอีกแล้ว ไม่ เราจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น ขึ้นไปทีละคน โอเค ตายยังเนี่ย อ๋อบั๊กมั้ง โอ้ดูดิมันตายแล้วมันก็ยังเป็นอย่างเงี้ยดูดิ โอ้ <laughs> คนจะเบียตายครับผมคิดอะไรมากมาย โอ้มีป้อมปืนงี้ด้วยแล้วผมเรียกได้ไหม จะเรียกเป็นผมน่าจะเรียกได้แล้วครับตอนนี้ เรียกมายังไงเอ่ย ไม่เห็นมีอะไรมาเลย โอ้ นี่ เราสามารถโดดลงได้เลยเนี่ย ยิงเข้าไป
Away we go.
ดูดิ ตั้งปืน แล้วผมต้องตั้งไงอะ ต้องเรียก select หรือ vision อ๋อผมสามารถเรียกรถถังมาได้ด้วยเหรอ แล้วเราเรียกตัวนี้มาทำไมไม่เห็นมาเลย Assist point drop อ๋อ ผมว่าผมเริ่มเข้าใจแล้ว
Bring in the dog. Ranger requested at the marker.
Ranger Command Q โหด
We can't stay in this fight much longer. Stop them!
โอ้ มันเป็นตัวอย่างนี้นี่เอง ไปแล้วครับ ตัวทีมเราเองครับ น้องหมาหุ่นเหล็กข้างบนมี ครับ
US forces have taken all of Echo Sector.
มันมีปาระเบิด เอา
Our defeat is inevitable here.
โอ้โห
But we can endure this fight.
จบลงไปแล้วครับผม จบลงไปแล้ว สำหรับวันนี้ โอ้ เราไปต่อกันเลยดีกว่าครับผม อ๋อ นี่คือเป็น อ๋อ จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามและรับชม ชอบกดไลค์ใช่กดซับกันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ผมลืมไปสามารถไปโหลดมาเล่นก็ได้เลยนะครับ วันนี้เปิดให้เล่นฟรีนะครับผม เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะ ถึงพรุ่งนี้มันก็จะปิดแล้วสำหรับผู้เล่นธรรมดานะครับผม เพราะว่ามันเป็นเบต้านะครับผมสามารถลองมาเล่นกันได้นะ สำหรับวันนี้ผมก็เจอกันนะครับผม